ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันใน map Fisch นะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาสรุป Update Winter Update Phase 2นะครับทุกคน โอเค ซึ่งใน Update นี้นะครับก็ ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ ก็แค่แบบเอามาแก้ขัดรออาทิตย์หน้านะครับ เพราะว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยจะเป็น Update คริสต์มาสแบบ ของจริงนะครับอันนี้เอามาแก้ขัดเฉยๆนะครับอ่ะโอเค ก่อนที่เราจะไปดู Update กันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ เราไปดูกันดีกว่านะครับว่ามีอะไรกันบ้าง let's go ไปเดี๋ยวเราไปดูดีกว่านะครับว่า Update นี้มีอะไรกันบ้างนะครับ นี่นะ เป็น Winter Update Phase 2นะครับอ่ะเอามาแก้ขัดรออาทิตย์หน้านะครับ อาทิตย์หน้าเนี่ยจะเป็น Update ใหญ่ของจริงนะครับ ซึ่งใน Update ครั้งนี้นะครับ นี่ game content นะครับ จะมีเป็นหมู่บ้าน Winter นะครับอ่ะ นะ แล้วก็มีไอเทมใหม่นะครับ เป็น Magical Snow Globe นะครับอ่ะเดี๋ยวค่อยไปดูกันนะครับ มี Limited Fish 15 ตัวนะครับ แล้วก็มีเบ็ดใหม่ 2 อันนะครับ เป็น Limited นะ เรือใหม่ 2 เรือนะครับ Limited นะ Bobber ใหม่ทั้ง 6 อันเป็น Limited นะครับ แล้วก็ 3 Limited Mutation นะครับ แล้วก็มีMutate อันใหม่นะครับ ที่เป็นถาวรนะ แล้วก็จะมีในเรื่องของ skin ของเบ็ดนะครับกล่อง skin นะครับ 3 กล่องนะ 19 skin นะครับ แล้วก็ rebalance นะครับเป็นการ buff นะครับ buff Enchant Cleaver นะครับ จากตอนแรกนะครับ เพิ่มเวลคูณ 2 นะครับ ตอนนี้เป็นคูณ 2.25 นะครับ โอเค แล้วก็ buff Destiny Rod นะครับ Phoenix Rod Wisdom Rod Season Rod นะครับ Celestial Rod The Lost Rod นะครับ Voyager Rod นะครับ Riptide Rod แล้วก็ Rod of the Eternal King นะครับ แล้วก็ Rod of the Forgotten Fang นะครับ Sunken Rod ก็ buff นะครับ แล้วก็เสียใจด้วยนะครับสำหรับคนที่มีเบ็ดเวล 500 นะครับ โดน nerf ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนสำหรับเบ็ด No Light Rod นะครับ โดน nerf แล้วนะอ่ะ นะครับอ่ะแล้วก็แก้ bug ต่างๆนะครับแล้วก็ remodel ของ No Light Rod นะครับ แล้วก็จะมีโค้ดใหม่ 1 โค้ดนะครับ เป็นโค้ดนี้เลยนะ นี่นะครับ นะครับ ซึ่งโค้ดนี้นะครับมันจะหมดอายุภายใน 24 ชั่วโมงนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันดีกว่านะครับ ว่ามีอะไรกันบ้างนะ ก็โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาใส่โค้ดกันก่อนดีกว่านะครับ โอเค ไปเริ่มใส่กันนะครับ ซึ่งโค้ดนะครับจะเป็น เดี๋ยวแป๊บนึงนะ โค้ดจะเป็นโค้ดนี้เลยนะครับ ThankYouFollowers2 นะครับ ซึ่งใส่ไปแล้วนะครับ จะได้เบ็ดใหม่มานะครับ แล้วก็กล่องของขวัญมา 5 กล่องนะครับ แล้วก็จะเป็นพวกเหยื่อของคริสต์มาสนะครับ ซึ่งเบ็ดนะครับที่ได้จากโค้ดนะครับ จะเป็นเบ็ดนี้เลยนะครับ อันนี้นะครับ Astral Rod นะครับทุกคนนี่ สวยอยู่นะ ซึ่งเบ็ดนี้นะครับ stat นะครับความเร็วกินเหยื่อนะครับอยู่ที่ 10% นะครับเพิ่มโชค 30 นะครับ control นะครับ 0.05 นะ resilience 5% นะครับรับน้ำหนักได้ 1,000 กิโลนะครับแล้วก็เบ็ดนี้นะครับมีโอกาส 5% นะครับที่ตกปลาแล้วจะได้เป็นลูน่านะครับก็คือติด mutate เป็นลูน่านะครับทุกคน โอเค นะครับสำหรับเบ็ดใหม่ที่ได้จากโค้ดนะครับ โอเคนะแล้วก็อย่างต่อไปนะครับเป็นเรื่องของ skin เบ็ดนะครับนี่ อยู่ตรงนี้เลยนะครับอยู่ที่เกาะแรกนะครับ Moosewood นะแล้วก็เกาะ Ancient ก็มีนะครับแล้วก็ Desolate Deep ก็มีนะครับไอ้ใต้น้ำนะตรงที่ไปซื้อเบ็ด สามงามนะครับตรงนั้นก็มีนะโอเคนะครับ โอเคนะครับก็จะมี กล่อง skin ของเบ็ดนะครับทั้ง3กล่องอย่างนี้เลยนะซึ่งเราสามารถดูได้นะครับว่า ระดับไหนเป็นเบ็ดไหนนะครับ นะซึ่งราคานะครับก็ตามนี้เลยนะ 500,000 150,000นะครับ 350,000นะครับ แล้วก็มี Winter Bundle นะครับเป็นSnowmobile Jet Ski นะครับ แล้วก็มีเบ็ดนะครับ Frost Warden Rod นะแล้วก็มี Bobber นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็เรือใหม่2ลำนะครับเป็น Limited นะ อันนี้นะครับจะเป็นอันนี้นะครับรถเลื่อนของซันตาคลอสนะครับแล้วก็เป็นเรือของกวางเรนเดียร์นะครับซึ่งอันนี้มันจะเหมือนกับเรือเป็ดนะครับแต่จะเป็นกวางเรนเดียร์นะ ซึ่งไม่แน่ใจนะครับว่าหาจากไหนนะ2อันนี้ โอเค นะครับแล้วก็เดี๋ยวให้ดูไอ snowmobile jet ski ก่อนนะครับนี่ อันนี้นะครับที่ได้จาก bundle นะ โอเคนะครับ ส่วนวิธีการไปเกาะใหม่นะครับ นี่นะครับมันจะแจกอันนี้มานะ Magical Snow Globe นะครับให้เรากดใช้ไปได้เลยนะครับแล้วมันจะวาร์ปไปที่ Winter Village นะ นี่นะครับทุกคน นะจะเป็น เกาะอีเวนต์นะครับ ซึ่งอันนี้นะครับมันจะมี ปลาให้เราตกนะครับกด Bestiary ขึ้นมานะครับไปที่ Limited Fish นะแล้วก็ไปที่ Fish Mart นะครับ นี่ นะครับทั้งหมด 19 อย่างด้วยกันนะครับให้เราตกที่นี่นะ มีกล่องของขวัญด้วยนะครับซึ่งในกล่องของขวัญเนี่ยก็จะเป็นพวกปลาพวกนี้นะครับถ้าเรากดใช้ไปนะ โอเคนะครับแล้วก็จะมีกล่องเหยื่อใหม่นะครับเป็น Festival นะครับซึ่งเหยื่อที่ได้จากกล่องนี้นะครับจะเป็นพวกเหยื่อจาก คริสต์มาสนะครับนี่จะเป็นพวก Peppermint Worm นะครับ Aurora Bait นะครับ อะไรประมาณนี้นะครับHolly Berry นะ นะครับ โอเคแล้วก็สามารถคุย กดที่กระจกวาร์ปกลับไปที่ Moosewood ได้นะครับ โอเคนะ แล้วก็นะครับจะมีเบ็ดใหม่อีกอันหนึ่งนะครับเป็นเบ็ด limited เหมือนกันนะ น่าจะหาได้แค่ Update นี้นะครับนี่นะครับถ้าเดินตรงเข้ามานะครับมันจะมีบ้านอยู่นะครับเดินเข้าไปซื้อได้เลยนะครับสำหรับเบ็ด Candy Cane Rod นะครับราคา 1,500 นะซึ่ง stat นะครับ นี่นะครับ อ่ะใส่มานะครับ stat นะครับ ความเร็วกินเหยื่อนะครับ 10%นะ เพิ่มโชค 25%นะครับ control นะครับ 0.01 นะครับ Resilience -2นะครับ แล้วก็รับน้ำหนักได้ 150 นะครับ เออ อันนี้นะครับ อ่ะ แล้วก็มีโอกาส 10%นะครับ ที่ตกปลาแล้วจะติด mutate เป็น festival festive นะครับ festive นะครับ ก็คือ festival นั่นแหละนะครับ นะ ซึ่งเบ็ดก็หน้าตาเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคน อ่ะเราเดินมันก็จะมีเอฟเฟกต์ candy ติดตามไปด้วยนะ แล้วก็นี่นะครับ Santa Quest นะครับ อีก 3 วันนะ ซึ่งอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่า จะเป็นยังไงนะ แต่ดูจากของรางวัลข้างหลังแล้วเนี่ย น่าจะเป็นเรือนะครับ อันเนี้ยเป็นเรือรถลากของซานต้านะครับ อีก 3 วันนะ รอได้เลยสำหรับอันนี้นะครับ จะเป็นของ limited แน่นอนนะครับ นะ โอเคนะครับ ก็ แล้วก็ลืมบอกไปนะครับ เบ็ด No Light Loss นะครับ ที่โดน nerf นะครับ เดี๋ยวจะให้ดู stat ก่อนนะ แล้วก็เขาได้ทำการปรับโมเดลใหม่ด้วยนะ นี่นะครับ ปรับให้ดูเป็นกุญแจมากขึ้นนะครับ นี่นะ ก็สวยดีนะครับ แล้วก็ stat ที่โดน nerf ไปนะครับ ความเร็วการกินเหยื่อเนี่ย ตอนแรกนะครับ 90%นะ ตอนนี้เหลือ 70 นะครับ โชคนะครับ เพิ่ม 100%เท่าเดิมนะครับ control เท่าเดิมนะครับ 0.25 นะ Resilience นะครับ ลดไปโหเยอะเหมือนกันนะ ตอนแรกเนี่ยมัน 25ป่ะ หรือ 20 กว่านี่แหละ ผมจำไม่ได้ แต่ว่าโดน nerf มาเหลือ 12 นะครับ รับน้ำหนักได้ Infinity เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็น Enchant Cleaver นะครับ ที่โดน buff เข้ามานะ ตอนแรกนะครับ มันจะตกปลาแล้ว XP จะคูณ 2 นะครับ แต่ตอนนี้มันเพิ่มเป็น 2.25 นะครับ ก็คือได้เวลเยอะขึ้นนะครับทุกคน นะ โอเค แล้วก็ bobber ใหม่นะครับ นี่นะ 3 อย่างนี้นะครับ เป็นหมวกซันต้านะ Snowflake นะครับ Frozen Serpent นะครับ แล้วผมคิดว่านะครับ น่าจะอยู่ใน quest ซันต้าด้วยนะ เออ แล้วก็อยู่ใน Bestiary ด้วยนะครับ โอเค ก็ต้องรอดูนะครับ อีก 3 วันสำหรับ quest ซันต้านะ นะครับ ก็คลิปนี้นะครับ ก็มีประมาณเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ